27อ่ะที่ผมไปส่งวันที่27ที่ผมไปส่งพี่อ่ะใช่ไหมที่ผมเจอพี่หน้าร้านใช่ไหมที่ผมให้พี่แล้วพี่ให้เงินสดผมมาเลยที่บอกว่าตอนนั้นพี่เพิ่งขายของได้พอดีให้เงินสดผมมาหมดเลย
ใช่ ตรงนั้นแม่รับ อันนั้นแม่ที่รับ
อ๋อแม่พี่รับใช่ไหมนั่นแหละพี่มันเป็นตัวนี้แหละ
ใช่
ที่ผมลงไปส่ง
ทำไมอ่ะ อ่ะฮะ
พอดีมันมี ticket มาไงมันบอกว่าพี่อ่ะ
ไม่ได้หรอก
หาของไม่เจอยังไม่ได้รับของ ผมก็เลยงงไงครับว่า
ก็ข้อความเนี้ยมันส่งไปตั้งแต่วันที่ก่อน27อยู่นะเพราะเห็นว่าประมาณน่าจะเป็นที่26หรือ25แหละที่ทักข้อความของลาซาด้าไปว่าทำไมของมันยังมาไม่ถึงเพราะก่อนสั่งอ่ะมันบอกว่าจะถึงก่อน27 เอ้ยมันจะถึงก่อน26ใช่ปะ
อืม อ๋อ ใช่
ทีนี้เราก็ลุ้นไงว่าอ้าวก่อนจะพอส่งไปแล้วแล้วกลับไปดูว่าของเราถึงไหนแล้วแล้วมันยังอยู่ระนองถึงตั้ง3 วันก็เลยทักข้อความเพจไป
อ๋อโอเคแต่
ในลาซาด้าติดต่อลาซาด้าไป
วันที่27อะผมไปส่งแม่พี่รับแทนแล้วให้ตามผมมาแล้วสรุปพี่ได้รับของแล้วเนาะ
รับแล้ว รับแล้ว
โอเคโอเค
แต่ยังไม่ได้เข้าไปในดูแล
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ